ส้วมตันน้ำอืดแบบนี้ครับเราจะทำยังไงดีครับเมื่อเราใช้ตัวปั๊มแบบนี้ปั๊มยังไงก็ไม่ลงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขให้ส้วมตันแบบนี้ครับใช้การได้เหมือนเดิมครับ โดยผมจะใช้ตัวนี้ครับคือโซดาไฟ โซดาไฟนี่ครับแก้ส้วมตันได้แน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โซดาไฟถุงหนึ่งประมาณ40 บาทครับ แต่เราสามารถใช้ได้ประมาณ2 ครั้งครับในการแก้ส้วมตันครับ โซดาไฟนี่ครับสามารถแก้ส้วมตันได้ โซดาไฟถุง40 บาทเราจะใช้ได้2เที่ยวครับเราเทโซดาไฟประมาณครึ่งถุงครับ เพื่อให้ไปละลายสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่หรือว่าสิ่งอุดตันทั้งหลายครับสิ่งสกปรกทั้งหลายที่ไปอุดตันส้วมแบบนี้ครับหรือว่าชักโครกแบบนี้ครับเทไปประมาณครึ่งถุงครับ นี่ครับประมาณครึ่งถุงนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับว่าส้วมหรือว่าชักโครกแบบนี้นะครับจะหายตันหรือเปล่าครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับด้วยโซดาไฟครับ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับเรากลับมาดูโถชักโครกหรือว่าส้วมครับดูครับนี่ น้ำยุบไปหมดแล้วครับเหลือแต่คราบต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกันครับโซดาไฟนี่ครับ ใช้ได้จริงครับในการทำให้ส้วมหรือว่าชักโครกตันนะครับแก้ไขได้ด้วยโซดาไฟนี่ครับถุงประมาณ40 บาทเราสามารถใช้ได้2เที่ยวเลยครับ โซดาไฟ นำไปกำจัดสิ่งต่างๆนะครับที่อยู่ในโถชักโครกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่เวลาเราลืมหรือว่าคนอื่นมาเข้าห้องน้ำของเรานะครับก้นบุหรี่หรือว่าซองบุหรี่นะครับเราเผลอทิ้งลงไปในคอห่านหรือว่าโถชักโครกของเรานะครับ ส่วนมากก็จะตัน ส่วนมากเราจะใช้ตัวนี้ครับคือเป็นตัวปั๊มนี่ครับในการแก้ไขโถชักโครกตันหรือว่าส้วมตันแบบนี้ได้ครับแต่ว่าบางทีก็ใช้การไม่ได้นะครับเราก็ต้องมาใช้โซดาไฟใช้แทนได้และดีกว่าด้วยครับ ดูครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการล้างแล้วก็นำน้ำนะครับมาทำความสะอาดแล้วก็ยาสำหรับกำจัดคราบต่างๆนะครับล้างให้โถชักโครกของเรา สะอาดได้ครับเดี๋ยวเรามาทำการล้างกันเลยครับ ผมจะราดน้ำลงไปก่อนครับเพื่อล้างสิ่งสกปรกครับ นี่ครับคราบยังอยู่เลยครับเนี่ย ดูครับเต็มเลยครับ ดูครับเนี่ยน้ำยุบลงไปได้เหมือนเดิมแล้วครับเห็นไหมครับนี่ เราก็ราดน้ำลงไปก่อนครับ แล้วเราก็นำผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดห้องน้ำครับมาทำการฉีดหรือว่ามาทำความสะอาดครับนี่ฉีดพ่นไปเลยครับ นี่ครับฉีดพ่นไปเลยครับ ครับเสร็จแล้วเราก็นำแปรงมาถูครับเพื่อทำความสะอาดครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในคลิปทำให้ส้วมหรือว่าโถชักโครกตันหายได้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ นี่ครับทำความสะอาดก่อนใช้งานครับ แล้วเราก็ราดน้ำตามไปแบบนี้ครับ และคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมในการใช้ตัวนี้ครับโซดาไฟแก้ไขส้วมตันหรือว่าโถชักโครกตันใช้ได้แน่นอนและดีด้วยครับ